ผมไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะมีรถไฟความเร็วสูงไงพี่คิดไหมว่ามันจะมีแต่ว่ามันดันมีไงเทคนิคชลบุรีก็ดันเปิดสาขานี้ขึ้นมาผมก็เลยเฮ้ยมันมีจริงก็ทำไมเราไม่ลองดูสักตั้งวะ
ผมจบมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแต่ผมก็ได้มาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ในสาขาวิชาระบบราง
วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีมีสาขาเปิดใหม่ที่น่าสนใจ เป็นสาขาระบบขนส่งทางราง เรียนแค่2 ปีได้วุฒิปวส ก็สามารถเข้าทำงานบริษัทต่างๆ ที่ตรงกับสายการเรียนเราได้ครับ
ระบบรางของเทคนิคชลบุรีอ่ะ เน้นย้ำเรื่องภาษา เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าน่าจะต้องการตัวไปทำงานแน่นอนครับ
ประเทศไทยเรากำลังมีโครงการ EEC ที่กำลังเชื่อมต่อสนามบิน มันเลยเป็นโอกาสของพวกผมครับที่จะได้เข้าทำงานตรงนี้ และได้ทำงานอย่างแน่นอนครับ
ในประเทศไทย 10 ปี 20 ปีข้างหน้าเนี่ยเรายังมีงานระบบรางอีกเยอะ เมื่อเมืองไทยเราพัฒนาระบบรางครอบคลุมทั่วประเทศ เราก็จะขยายเขตต่อไปทั่วภูมิภาคอาเซียน แล้วเราก็จะลิงก์ต่อไปยังเอเชีย ถ้าเราสามารถที่จะสอนเด็กเราให้เรียนรู้ความรู้พื้นฐานรถไฟ เราซ่อมรถไฟเยอรมันได้ เราก็ซ่อมรถไฟจีนได้ เราซ่อมรถไฟญี่ปุ่นได้เหมือนกัน
ในการทำงาน ร่วมกับกระทรวงศึกษานะครับแล้วก็อาชีวศึกษาเนี่ยก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับที่เราเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็น ครับก็ คิดว่าทุกคนก็จะสามารถหาแนวทางในการพัฒนา อาชีวศึกษา อาชีวศึกษาเป็นเรื่องที่ ทั้งท่านนายกแล้วก็ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับในการที่จะขับเคลื่อนโดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนะครับหรือว่าในบริบทของอาชีวะแต่ละจังหวัดอันนี้ต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน การอาชีวศึกษาจะสำเร็จได้ถ้าหากว่ามี ผู้มีประสบการณ์นะครับมาผสมผสานกับครูอยู่แล้วในการสอน
ระบบรางกำลังเกิดขึ้นอีกมากมาย แล้วก็ที่มีอยู่กำลังแรงงานบุคลากรในเรื่องของระบบรางนั้นก็ไม่ได้เพียงพอ ผมเชื่อว่าบุคลากรที่จะต้องไปทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับระบบรางนี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนนะครับยังต้องการบุคลากรอีกเยอะ เราเองก็ได้วางวิทยาลัยที่มีความพร้อมในเรื่องนี้ ก็จะมีวิทยาลัยที่โดดเด่นหลาย ๆ ที่นะครับอย่างเช่นที่วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ซึ่งก็ได้วางรากฐานของระบบรางนี้มาโดยตลอด ทางอาชีวะเองเราก็กำหนดให้เป็น excellence ในเรื่องของระบบรางนะครับ
อุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นใน EEC ต้องการบุคลากร อาชีวศึกษาสูงถึง 54% อาชีวศึกษาเนี่ยเป็น หัวใจสำคัญเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการพัฒนาบุคลากรในประเทศนี้
การผลิตอัตโนมัติมีความสำคัญมากครับ ในอุตสาหกรรมการผลิตสมัยใหม่ สถาบันเทคโนโลยีการผลิตสุมิพล เราได้จับมือกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ในการช่วยกันพัฒนาหลักสูตร การสร้าง Master Trainer ให้กับครูอาจารย์ และเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียน เพื่อให้มีความมุ่งมั่น มีศักยภาพในการพัฒนาบุคลากรที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิตของประเทศ
เราอยากเห็น นักศึกษาทั้งหลายได้เรียนรู้จาก Case Study จริงในโรงงานอุตสาหกรรม สามารถมาเรียนรู้ในด้านระบบ Automation ระบบหุ่นยนต์ให้มากขึ้น
เรากำลังขับเคลื่อนให้อาชีวะยกระดับปรับสภาพไปสู่การศึกษาที่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่
สวัสดีครับ ผมสมชัยไทยสงวนวรคุณ สำหรับกลุ่มบริษัท SNC Former จำกัดมหาชน มีเป้าหมายที่จะสร้างสายการผลิตจริงในระดับ 4.0 ที่เทคนิคชลบุรี แต่เป้าหมายสูงสุดคือ เราจะผลิตนักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม 4.0 เพื่อรองรับการเจริญเติบโตในเขตพื้นที่ EEC
ECHDC จะเป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างภาคผู้ประกอบการและภาคอุตสาหกรรม เข้ากับภาคการศึกษาของอาชีวะ เพื่อที่จะสร้างพัฒนาหลักสูตร ยกระดับความรู้ทักษะเข้าไปสู่โลกที่เป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวหน้า แล้วก็ทำให้เด็กอาชีวะทุกคนมีงานทำจบแล้วมีงานทำมีรายได้สูง
หัวเว่ย และวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เรามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะสร้างระบบนิเวศด้านบุคลากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี 5G เพื่อสนับสนุนการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่อุตสาหกรรม ICT
EEC Model Type A ก็คือเรียนฟรี จบแล้วมีงานทำทันที ตอบสนองความต้องการ แล้วก็พัฒนาประเทศได้ สู่ความก้าวหน้าใหม่ได้นะครับ
วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีได้ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำในการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นให้แก่นักเรียนนักศึกษาและครูผู้สอนเพื่อเติมเต็มและลดช่องว่างของเนื้อหาวิชาให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามนโยบายการผลิตและพัฒนากำลังคนรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกได้แก่โครงการพัฒนาสมรรถนะด้านซ่อมบำรุงและเทคโนโลยีการจัดการระบบขนส่งทางรางโครงการอบรมพัฒนาสมรรถนะด้านการจัดการโลจิสติกส์โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ PLC Mitsubishi GX Work 3 โครงการอบรมหลักสูตร CNC Lathe โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเครือข่ายไร้สาย Aruba Mobility Fundamentals โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการมาตรฐานสมรรถนะด้านการใช้ดิจิทัล Digital Literacy โครงการอบรมการวัดและการประมวลผลขั้นสูง วันนี้ของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีจึงเร่งสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทางภาครัฐเอกชนและชุมชนมาร่วมกันคิดร่วมผลิตและร่วมรับผิดชอบปลดล็อกข้อจำกัดและอุปสรรคต่างๆเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศโดยเร่งปรับเปลี่ยนหลักสูตรให้เท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมีการวางแผนพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพที่สร้างเส้นทางการเรียนรู้และเส้นทางอาชีพสู่ผู้เรียนให้เกิดความเป็นเลิศตามความถนัดของตนเองโดยเปิดกว้างในการร่วมกันพัฒนาหลักสูตรและการบริหารจัดการชั้นเรียนจากความต้องการของสถานประกอบการที่มีคุณภาพและมาตรฐานเพื่อนำพาวิทยาลัยไปสู่ความเป็นเลิศและความเชี่ยวชาญเฉพาะทางตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานจบมาแล้วมีงานทำ